ของเพิ่นนี่
นี่บ่บ้านทรงนี่บ่อุ๋งอิ๋ง
นี่แหละเพิ่นออกแบบ
นี่แหละครับบ้านอุ๋งอิ๋งนี่ครับสวัสดีพี่น้องแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านมาจากที่ไหนนอมาดาม
พี่น้องมาซบ
อาจจะสิว่า
ราศีศิลาราชค่ะ
ศิลาราชเพิ่นครับ
ศิลาลาดบ้านเกิงเนาะค่ะเนาะ
บ้านเกิ้งครับผมนี่ปุ้ย
มาส้มบ้านอุ๋งอิงนะคะ
ครับ
บ้านอุ๋งอิ๋ง
สวัสดีครับยางเลยครับ
ขายยา
ศิลาราช
มาเลยครับ
นี่
แฟนคลับอุ๋งอิ๋งด้วยนี่แฟนคลับ
ค่ะ
แฟนคลับอุ๋งอิ๋งนะมังเตะของผมด้วยนี่
ค่ะศิลาลาดนะ
ครับอุ๋งอิ๋ง มาจากศิลาราช
ค่ะศิลาลาด
ครับก็ราคา เชื่อมแล้วมือเช้าแล่นหนีไปแล้วลูกพี่ผม
เขาสิด่าข่อย
เขาบ่ด่า
บ่แม่นข่อยติดต่อ
ครับเพิ่นมาเพิ่นอยากสร้างบ้านแล้วสิอยากสร้างบ้านครับมาจากศิลาราชครับ
นี่สิว่านั่งส้มชม
นี่แหละครับมองชมวิวผมนี่แหละ นี่ครับ เห็นไปเล่นได้
ก็ใหญ่ขึ้นเจ้าห้องนอนก่อน
อันนี้มัน3ห้องนอน3ห้องน้ำครับผม
นี่ตัวประเทศได้อยู่นี่บาง พวกท่านนี้ก็ประเทศได้อยู่ตัวเฮียน
เนี่ยของเพิ่นนี่ห้องนอนหนึ่งอยู่นี่
แม่นได้อยู่แต่มันสิบ่มี
นี่ห้องนอนแม่หน่อยจอง
ห้อง นอนไม่หน่อยจอง
แม่หน่อยจองนี่
นี่ครับไม่หน่อยจองนี่ครับเห็นบ่นี่แสดงว่าแฟนคลับตัวจริงเนี่ยนี่โหหมดหม่อง
นี่แม่หน่อยเนาะแม่หน่อยจองก็นี่เว้าไม่เบิ่งอุ้ยเบิ่ง
ครับ นี่ห้องน้ำข้างใต้เพิ่น
จ้า
ติดตามอุ๋งอิ๋งอยู่
แล้วก็ด้านบนมันก็มีนี่ครับมี2ห้องนอนแบบนี้
โอ้ด้านบน
ครับผม ครับแฟนคลับที่จะสั่งบ้านกับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับกลุ่มเดียวกันแหละครับบาทที่นี่ เพิ่นก็จะได้บ้าน สั้นเคิงคือกัน
สองห้องนอน
ครับ มาจากศิลปอันนี้ห้องนอนทางหลังเพิ่นครับนี่ ผมไม่รู้ว่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นจะนอนห้องนี้หรือห้องหน้าครับเดี๋ยวยังไม่ได้คุยกันละเอียด
อันนี้อะไรห้องน้ำ
ห้องน้ำ2ห้องครับ
โอ้ยห้องน้ำ
พอดีเลยห้องน้ำแค่นี้พอดีใหญ่มาก
ตามเสียงเบะๆอยู่ บรรยากาศ ดี
ที่เพิ่นหลายเว้ย
ที่เพิ่นประมาณไร่กว่า
เนี่ยไม่
อ๋อพื้นที่บ่ บ้านก็200กว่าตารางเมตรมีข้างล่างอีก มีข้างใต้นำ
ห้องน้ำมันสิอยู่ตรงกันมาแม่นบ่
อันนี้ห้องน้ำอยู่2ห้องครับตรงนี้
แม่นบ้านสั่นคือห้องน้ำมันสิอยู่ตรงกันสิแหละ
ข้างล่างเพิ่นก็มีอีกนะ
เป็นโรงครัวครับคือถ้าเป็นชั้นครึ่งทางใต้สิเป็นครัวกับหม้องจอดรถครับ
ห้องอยู่แต่ว่าบ้านลูกมันเพิ่นสิมีบันได
อันนี้เท่าไหร่กว่า 200 ตารางเมตรบ่
มันบ่อยู่ตรงกลาง
200กว่า
น่ะเห็นบ่200นี่200มันก็สมราคา
มันก็สมราคาเพิ่นอยู่ครับ
มันสอง
มันเป็น
มันกับบ้าน
มาดามครับมาดามจากเยอรมันครับอันนี้
เพิ่นออกแบบบันไดกลางบ้าน
ครับ
แต่บ้านลูกเพิ่นจะออกแบบอยู่หน้าข้างนั้นน่ะ ข้างนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนอีกไงอยู่บ้านของ
ครับ
โครงการสิสร้างบ้าน
เย็นดีบ่อยู่เทิง
เย็นเย็นดีค่ะ
เย็นดีครับ
เย็นก็มูแล้วนี่เสียแดงนี่
เย็น <laughs> มันมาจากศิลาราชครับพี่น้องแฟนครับอันนี้มันมาติดต่อจะสร้างบ้านครับมาศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับมันอยู่ไกลๆเพิ่นก็เป็นแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งน้ำพร้อมครับเพิ่นก็เลย
อุ๋งอิ๋งน้องอุ๋งอิ๋ง
มาชมครับ
เบิ่งตัวอย่าง
ครับนี่ครับ เพิ่นฮู้หมดว่าอันนี้อยู่หม้องไหนครับพี่น้องเอ้ย <laughs> แสดงว่าแฟนคลับตัวจริงเสียงจริง
นี่บ้านพ่อใช่ไหมนี่หมองนี้มันจะเป็นห้องนอน
ครับ
ตายแล้วหมอ
มันจะเป็นห้อง
โอ้ยแม่หน่อยไปซื้อมาเป็นหูแล้วตัวนี้
แบ้ครับมันมีอีกตัวใหม่หนึ่งเพิ่น อันนี้บ่ได้ซื้อครับไอ้น้องเพิ่นให้มาเจ้าของแบ้เพิ่นให้มาฟรี
โอ้บ้านเพิ่นอยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าเพิ่นรีวิวแต่บ้านอุ๋งอิ๋ง
แม่นครับนี่ล่ะแม่นล่ะมีคนสงสัยอยู่ว่า
กันอยู่เบิดมือ
แล้วเพิ่นว่าไอ้คือรีวิวดู๋แท้แฟนคลับผมสงสัย
เพิ่นบ้านเพิ่นอยู่ใกล้กันเพิ่นก็รีวิวแต่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
ครับ
ไปรีวิวศิลานี่เด้อสองหลัง
โอเคครับ
รีวิว
เพิ่นสิมาจ้างศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นว่าครับมาจากเยอรมันครับอันนี้มาดามเยอรมัน ตรงนี้มันสิเป็นครัวข้างใต้ครับอันนี้เป็นครัวแล้วก็มีซักล้างเพิ่น
เป็นครัว
ครับ
งามอยู่ดอกสมราคาเพิ่นอยู่ สมราคา
ข้างล่างกับแม่นมันบ่
เฮาบันไดลงมานี่ครับบันไดลงมานี่เดี๋ยวให้สร้างเพิ่นครับ
จอดรถ
ข้างหน้าจอดรถครับ
บันไดลงนี่
นี่แม่มองจอดรถ
อันนี้มันได้มันจะเป็นร่องข้างล่าง คือหมอนบ้านพอแต่เป็นครัวเนาะค่ะเส้นเนาะ
อือฮึ
ว่าสวยงามอลังการ
โอ้กว้างเลยนี่ค่ะช่วง
กว้างอยู่ครับ
ค่ะช่วงนี้กว้างได้อันนี้จะเป็นห้องโถงแม่นบ่คะ
อันนี้เป็นห้องโถงมานี่ครับ
มีหน่อย
กลุ่มนี้มานี่ครับมากลุ่มนี้แล้วครับ ห้องโถงกลุ่มนี้มาถึงนี่แล้วครับ
แต่บ้านลูก
ตรงที่ผมนี่ก็เป็นห้องโถงที่ผมอยู่ จาโดมา ต้อนรับลูกค้าแล้วจาโด
มาจากไสคะ
มาจากศิลาราชค่ะ
ศิลาราช
ศรีสะเกษคือกันแหละอำเภอศิลาราช
เศรษฐกิจกันเอง <laughs> เศรษฐกิจกันเองบ่ต้องเกรงใจกันนะ
อุ๋งอิ๋งเพิ่นไปเดินสายอยู่แถวใดเดียว
ศิลาราชมาราศีก็20 กิโล
น้องอุ๋งอิ๋งอยู่ไสก็คือตอนนี้มื้อนี้อยู่ไสอุ๋งอิ๋ง
ต้องถามบ่าวทวนเพิ่นเบิ่งคิวอยู่เช้าหนูจำบ่ได้ เพิ่นเบิ่งคิวเพิ่นอ่านฟังอยู่ว่า หนูจำบ่ได้
เป็นน้องสาวมันบ่
เป็นป้าเป็นลูกพี่ลูกน้องเพิ่นนะคะ
ข้างล่างนี่คือหยัง
ข้างล่างมันเฮ็ดไว้เก็บของครับ เทปูนไว้เก็บของ
ห้องเก็บของใส่หม่องบันไดแม่นบ่
ครับก็คือแล้วกั้นไว้แต่โซนนั้นครับปกติมันจะโล่ง
โอเคสั่นเครื่องละหวานมันจะได้รถแรงเข้าจอดได้สั่นเครื่อง
ของเฮาก็เฮ็ดแบบนี้ครับให้รถจอดมาเสียบนี่เลยมาจอดมาเสียบแบบนี้เลย
ที่เนี่ยเพิ่นก็สิออกแบบให้
ให้เพิ่นไปเบิ่งก่อน ให้เพิ่นออกแบบให้
จอดรถห้องน้ำ ห้องน้ำเจ้ามันสิบ่ได้ใช้ร่วมกันกับผู้อื่นน่ะนะ เออ เจ้าสิอยู่แบบคือของเจ๊น้อย
เพิ่นอยู่ในบ้านชั้นเคิ่งคือกันครับ
บ้านชั้นเคิ่ง
แต่แบบเรายังบ่ได้สรุปครับผม เพราะว่าที่เพิ่นจำกัดครับ ที่เพิ่นหนา มันหนายาวอยู่ครับ แต่ว่ามันลึกหน่อย
เพราะว่าหม่องนี้มันสิเป็นบันได
อันนั้นบันไดลงมาน่ะ
แม่นครับ อันนั้นคือบันไดลงมา
แม่ว่า
แม่นๆ ครับ บันไดลงมากลางบ้าน
มันบ้านต้องเยอะก็บ้านตัวสายไหมเลย เปิดบันไดแค่บันได
เพราะว่าพื้นที่เพิ่นกว้างไง
อันนี้ของเขาพื้นที่มันกว้างครับ ของเขามันไอ้หน้ากว้างอยู่ แต่แห่งลึกหน่อยๆ มันตื้น เดี๋ยวเขาปรับแบบเอา
เพิ่นเฮ็ดหลายหลังเนาะ
เจ้าเฮ็ดจังซี่ให้ข่อยจอดรถได้หยัง
นี่แหละครับ มันสิมีหม่องจอดแบบนี้ คือของเขา เขาฮั้วอาจจะอยู่แบบใกล้ๆ เขามาเสียบเลย
น้อย
ครับ
เสียบเลยนะ
แม่นครับ
ออกแบบแบบที่ใดที่หนึ่ง
ครับ
จังซี่ล่ะนี่ ยาวกว่ารอดจังซี่ล่ะ เพราะว่าที่ข่อยเป็นจังซี่เนาะ
เออ
อันนี้ครับผมคือ
เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ต้องออกแบบใหม่ครับของเพิ่น
ข้างหน้ามันแคบ
แม่นกัน
คันเสียบเปิด
นะครับ งานโครงหลังคาก็แล้วล่ะครับ ช่างหนีไปแล้วครับ กลับบ้านไปแล้ว เก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว รอกระเบื้องหลังคามาส่งกับทีมหลังคาครับ ยังไงจะอัปเดตให้ชมครับผม สนใจสร้างบ้านก็โทร 0637899666 ครับผม เฟซบุ๊กศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่ครับ แฟนคลับไปแล้วครับ มาจากอำเภอศิลาลาดครับผม มาดามเพิ่นมาจากเยอรมันครับ ไปแล้วครับ ขับรถโชคดีเด้อ เพิ่นนำเอิ้นครับ ให้ศรีสะเกษสร้างบ้านให้ผมไปหาครับ ที่เพิ่นเบิ่งในแผนที่ในโฉนดนะครับ หน้ากว้างครับ แต่มันตื้นครับ ต้องปรับแบบ แล้วก็ปรับแบบตามงบตามที่ดินนำครับผม นี่ครับ โครงหลังคาก็เสร็จแล้วครับผม เป็นรูปเป็นร่างหมดแล้วครับ เก็บงาน รอกระเบื้องหลังคาและช่างหลังคาครับผม คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้าน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบพระคุณครับ